ใจประสงค์
สวัสดีค่ะ
รวยสินรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล
นี่ก็ รำแก้บนอีกแล้วนะคะ
จากปัดพ้นไร้โรคโร
หลังจากรำชุดใหญ่ไปแล้วก็
คา
ตอนนี้นะคะก็สามสี่ห้าชุดแล้วนะคะ คุณ FC เพียงแต่ป้าออนก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าบ่ายผู้
ก็ย่อหมอน้องเบิร์ดสวยแม่ทิน ย่อหมอเท่าใดอยู่นี่ได้ที่สองอันก็ย่อหมอนี่นะเออเดี๋ยวได้อยู่
ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว
เก้า
สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นปิง
สิบท่านนะคะสิบท่าน เก้าท่านนะคะป้าออนพูดผิดนะคะต้องขออภัยนะคะ
รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
สิบมาเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านผู้บันดาลให้ จง ลูกมา กราบ ขอพร โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ้ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใจ โลก เฮ้ยยา เฮ้ยยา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  เฮ้ยยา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 
นี่นะคะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ รำแก้บนนะคะเป็น ชุดเก้าคนนะคะเมื่อกี้เนี่ยนะคะนางรำเก้าคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ตั้งกล้องเลยพี่หมอรีบตั้งกล้องทีเดียวจบไม่วิ่งไปวิ่งมานะเนี่ย
นี่ถ้าไม่ได้ใส่ผ้าถุงเนี่ยยกคนเดียวได้
ยกได้คนเดียวอย่างนี้สิ
รอบหน้าไปใส่กางเกงมานะยายาแทน ปูแล้วจะปูทำรูด
พี่ล้อมทำอะไร พี่ล้อมทำอะไร ไข่ไข่เด้อไข่เด้อพี่น้อง
นี่แหละทั้งหมดนี่แหละ มานโป่งอ่ะเท่าไหร่โป่งอ่ะ
มีสี่แผง
ฮะ
นี่ก็จะจัด ชุดรำแก้บนอีกรอบหนึ่งนะคะคุณเอฟ
อ๋อนี่นี่เชือกขาวเชือกขาว
ซี ชุดนี้ก็กี่คนก็ยังไม่รู้นะคะก็ต้องรอดูกันนะคะคุณ
ต้องบอกจำนวนไง
เอฟ ซี ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
สิบ สิบแพง
ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
เออ มันจะเอียงเลยนะ ใช้ขากล้องนะเขายืม
ลุงก็อยู่ตรงนั้นนะคะทำงานนะคะ กับช่างตั๊กนะคะ แล้วก็น้องพอลลี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ องค์ปู่ บรรยากาศครึ้มๆนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลย